สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน <laughs> มาค่ะ น้ำมะนาวค่ะ มะนาวกับน้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งมะนาวค่ะ ทุกเช้าอย่างนี้ค่ะ เปิ้ลจะชงให้เคสให้สามีเปิ้ลกินอย่างนี้ทุกวันเลยนะคะ น้ำผึ้งแล้วก็มะนาวค่ะ น้ำผึ้ง1ช้อน มะนาว1ซี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ เสียงของเปิ้ลนี่เพิ่งตื่นจริงค่ะ ตอนนี้ก็เป็นนู่นค่ะ ตีห้าสี่สิบห้า โอ้ย ตีห้าห้าสิบแล้วค่ะ ตื่นตีห้าสี่สิบห้านะคะ วันนี้ไปทำงาน ตื่นเช้ามากับดอกไม้ รับต้นคริสต์มาสค่ะ ดอกคริสต์มาสเนาะ นะคะ เปิ้ลจำไม่ผิดนะคะ <laughs> อ๋อ นี่ก็คือตอนเช้าของเปิ้ลนะคะ ดูบรรยากาศยังมืดอยู่เลยค่ะ ตีห้าห้าสิบนะคะ นี่ชุดนอนต้องแดง <laughs> มืดอยู่เลยค่ะ ตื่นคนเดียวค่ะ ยังไม่มีใครตื่นด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเสร็จแล้วก็จะเตรียมของไปทำงาน แล้วก็เตรียมของให้เคสไปโรงเรียนค่ะ ต่อมาตามด้วยกาแฟของเปิ้ลค่ะ และกาแฟของเปิ้ล เครื่องอันแรกนะคะ เปิดล้างเครื่องก่อนนะคะ เขาจะล้างเครื่องก่อน แล้วก็ เสร็จแล้วก็ค่อยใส่แคปซูลกาแฟลงไปอย่างเงี้ยค่ะ ต้อง น้ำทิ้งก่อนนะคะ นี่ค่ะ กดปุ่มเลยค่ะ ถ้วยเล็กถ้วยใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้หมดเลย กาแฟร้อนๆค่ะแต่เช้าเลยค่ะ กาแฟสดเลยนะคะอันนี้ กลิ่นหอมไปถึงเมืองไทยเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นไข่ต้มของเปิ้ลค่ะ แล้วก็ยา กาแฟเสร็จแล้วนะคะ เปิ้ลก็จะตามด้วยวิตามินดีตัวนี้ค่ะ หยอดเข้าไปเลยค่ะ ทำให้ ไม่หดหู่ <laughs> ทำให้รู้สึกสดชื่นนะคะ ในบรรยากาศที่แบบว่ามืดๆครึ้มๆของเยอรมันเนี่ยค่ะ เสร็จแล้วกาแฟของเปิ้ลนะคะ นี่ เรียบร้อยค่ะ หยดเก่ง นี่ กาแฟ1ถ้วยนะคะ แล้วก็น้ำมะนาว1แก้วนะคะ ตอนเช้า แล้วก็ แต่งตัวเสร็จก็มานั่งทานข้าวกันค่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าวันนี้กินอะไรกันตอนเช้าค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> สภาพตอนตื่นนะคะ เมื่อกี้ยังไม่เห็นนะคะ อันนี้เดี๋ยวมาเปิดให้ดูนะคะว่าเวลาตื่นนอนหน้าตาของเปิ้ลจะเป็นแบบไหน หน้าตาจะเป็นแบบนี้ค่ะ น่าจะหลอนๆนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ เมื่อกี้ก็ดื่มน้ำดื่มกาแฟอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เปิ้ลก็ ต้องเตรียมอาหารให้ไปโรงเรียนแล้วค่ะ ของเปิ้ลนะคะ ไปทำงานนะคะ เปิ้ลจะกินแค่ไข่ต้มสองฟองนะคะ เปิ้ลจะต้มไข่นะคะ จริงๆอ่ะไม่ได้ต้มนะคะ เปิ้ลจะซื้อไข่ต้มสำเร็จของที่ห้างมาเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้ซื้อมานะคะ เปิ้ลก็เลยต้องต้มไว้ ต้มไว้ก็คือสำหรับอาทิตย์นี้เลยนะคะ ก็ปอกไข่ใส่ถ้วยนะคะ กินง่ายๆค่ะทุกคนเวลาไปทำงานนะคะ เปิ้ลจะกินแค่ไข่ต้มแล้วก็กล้วยแล้วก็ผลไม้ที่มีแค่นั้นเองค่ะ กลับมาค่อยจัดหนัก แล้วก็ตอนเช้าก็กินให้อิ่มไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะได้ไม่ต้องไปกินยากที่ทำงาน แล้วก็เวลาเราเอาอาหารออกมากินเนี่ยมันอาจจะมีกลิ่นรบกวนเพื่อนร่วมงานด้วยอะไรเงี้ย เปิ้ลก็เลยจะกินไข่ต้ม หรือไม่ก็ถ้ามีขนมปังก็จะกินขนมปัง พอพูดถึงขนมปังแล้วเมื่อวานเปิ้ลซื้อขนมมานะคะ สามีแอบกินไปหมดแล้วเนี่ย <laughs> เรื่องขนมหวาน แล้วก็จะมีแมวเดินวนเวียนอยู่แถวนี้ อยากจะออกไปข้างนอกอะ อยากลงไปหาแม่แล้วนะคะ แมว เนี่ยค่ะ ชีวิตตอนเช้าก็แบบนี้เลยค่ะ สดๆเรียวๆค่ะ ตี 5 6 โมงแบบนี้ อันนี้ของเปิ้ลก็เสร็จแล้วนะคะ ไข่ต้ม ใส่อย่างนี้ค่ะ แล้วเปิ้ลก็จะมีซอสแม็กกี้ขวดเล็กๆของเปิ้ลนะคะ ซอสทาคุมิขวดเล็กๆของเปิ้ลอยู่ในกระเป๋าทำงานอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเปิ้ลกินตลอดกับไข่ต้มนะคะ มันก็จะง่ายๆสะดวกดีค่ะ ส่วนของเคสนะคะ ก็จะเป็นนี่ค่ะ องุ่นนะคะ เปิ้ลจะห่อองุ่นให้เขา หรือไม่ก็จะเป็นผลไม้พวกแอปเปิ้ล พวกลูกพลับ ลูกอะไรเงี้ยค่ะ ห่อปาดห่อให้เขาไปนะคะ ดูหน้าตามันเป็นแบบนี้ หน้าตา ทุกคนอาจจะงงกับหน้าตาเปิ้ลมากเลย เดี๋ยวเปิ้ลเอาไปล้างก่อนนะคะ ตามมาดูความวื้นวือของแมวค่ะ สิ่งเดียวที่อยากได้คือลงไปหาโอมาค่ะ สิ่งที่เขาจะพูดกับเปิ้ลตอนนี้ทุกๆเช้าเลย พูดว่าอะไรนะลูก หามามีก่อน เร็ว หามีก่อนเร็ว ไม่เคย จับก่อน จับก่อน ขอจับก่อน ขอจับก่อน ดูความน่ารักของเขาสิ <laughs> เคสยังไม่ตื่นนะคะ จ๋า อย่างเงี้ยทุกวันถ้าสามีเปิ้ลอยู่นี่สามีจะบอกเงียบ ดูเห็นไหมเขาจะฉลาดมากเลย ร้องแล้วบอกให้เปิดประตู เปิดประตูจะลงไปหาโอมา Noch nicht นะบ๊อบนะ Du musst warten ต้องรอก่อน ไปแอบดูเด็กน้อยตื่น มาดูนะคะว่าเวลาเขาตื่นเขาทำอะไร ตื่นหรือว่าไม่ตื่น แอบดูค่ะ เฮ้ย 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 เฮ้ยยังไม่ตื่นกัน สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยังคะ
สวัสดีค่ะ
เนี่ยค่ะ ตื่นมาก็อารมณ์ดีอย่างนี้เลยค่ะ ทุกวันเลย แล้วตื่นมาน้องต้องทำอะไรคะ ฮะ ตื่นมาแล้วต้องทำอะไรคะ พับผ้าห่มนะคะ ผ้าห่มอันใหญ่อันนี้ผ้าห่มขนเป็ดนะคะ ผ้าห่มเพื่อความอุ่นของเขานะคะ เพราะอากาศหนาวมากเลยนะคะ โอ้ไหนสวัสดีค่ะสวยๆหน่อยค่ะสวัสดีค่ะตื่นมาก็ยิ้มเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
เด็กบ้านนี้ ถ้าบางทีนะคะ เขาจะตื่นแล้วก็ไปปลุกเปิ้ลเองเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวแต่งตัว
ตั้งแต่ วันหยุด
ราคาวันหยุดจะตื่นเร็วนะคะ ถ้าวันไหนไปโรงเรียนจะตื่นช้า น้องพับสวยๆหน่อยลูก ใส่ถุงเท้าก่อนค่ะ หนาวค่ะ โอ้ นี่เร็วมากเลยนะคะ สดๆเลยนะคะ
ไม่อยากใส่รองเท้าใส่รองเท้า
ใส่รองเท้าดีกว่าค่ะ ใส่รองเท้า คนอะไรฟิตนอนตั้งแต่ทุ่มครึ่งนะคะ ตื่น6 โมง คือแบบ โอ้ สุดยอดเลย นอนเยอะมากเลย จัดหมอนสวยๆลูก จัด เอาผ้าสีแดงนั้นนะเปิ้ลปูไว้ เพราะว่าเอาไว้รองอะไรลูก
ลองน้ำลาย
รองน้ำลายนะ เป็นคนน้ำลายท่วมท้นนะคะ พับผ้าห่มด้วยค่ะ ทำสวยๆค่ะ เนี่ยค่ะ ตื่นมาก็จะจัดผ้าห่ม จัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้มันจะผืนใหญ่ มันจะพับยากค่ะแต่ว่า
แล้วก็รู้ไหมอันนี้คือกล่องอะไร
กล่องอะไรคะ ไหนยกมาสิคะ
กล่องซ่อนช็อกโกแลต
ตรงนั้นมันรกมากเลยค่ะ ตรงนี้ยังไม่ได้เก็บเลยนะคะ รกมากเลย เขาจะทำกล่องซ่อนขนมไว้นะคะ กล่องซ่อนขนมของป๊าป๊านะคะ
นี่
ไหนคะ
ทำเองค่ะ
อ้าว กล่องซ่อนขนมนะคะ เพราะว่าช็อกโกแลตของป๊าป๊าเนี่ย คือแบบ ถ้าเก็บไว้เนี่ยเดี๋ยวป๊าป๊าเห็นนะคะ ต้องทำกล่องซ่อนนะคะ ถ้าป๊าป๊าเห็นเดี๋ยวป๊าป๊าจะมากินหมดเลยนะคะเนี่ย บรรยากาศค่ะยังมืดอยู่เลยค่ะด้านนอกอะไรก็มืด
อันนี้ต้อง
มาดูนะคะ รถด้านล่าง เงียบหมดเลยค่ะ โอเคค่ะ แต่งตัวกันดีกว่าค่ะลูก ไป
โต๊ะ
โต๊ะอะไรคะ ไป ตื่นแล้วค่ะ ออกกำลังกายกัน เปิ้ลต้องออกกำลังกายนิดหน่อยก่อนนะคะทุกคน แต่คนนี้ก็ยังเฝ้ารออยู่ ยังมีความหวัง เย้เย้ โอเคค่ะ เดี๋ยวออกกำลังกายกันค่ะ ดื่มน้ำมะนาวค่ะทุกคน ตื่นเช้านะคะ ดื่มเลยค่ะลูก อ๋อ อาการยังสะลึงสะลึงอยู่นะคะ ค่อยๆจิบลูกให้มันลงไปในคอ เพราะว่าหายเจ็บคอหรือยังคะ โอ้ยดูคราบลูกของมา <laughs> นี่ค่ะ วันนี้เปิ้ลทำอันนี้นะคะ ต้มยำปลาค่ะทุกคน โอ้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 น้ำไหล
กิน เมื่อวานก็กินไปแล้วค่ะ
ต้มยำปลาค่ะปลาของเยอรมันนี่นะคะ ปลาอะไรก็ไม่รู้
2 จานเลย
นะคะต้มยำปลาแล้วก็ข้าวอุ่นไว้แล้วนะคะนี่ หุงข้าวอุ่นไว้แล้วนะคะ เรียบร้อยค่ะ นี่ก็พร้อมสำหรับการกินอาหารเช้าของเราแล้วค่ะ ไปค่ะ ดื่มค่ะ เดี๋ยวมาม่าไปออกกำลังกายก่อนนะคะ เดี๋ยวหนูค่อยมาออกค่ะ
ค่ะ
แถวแถว
แทนแทนแทน
แถวแถวคนนี้ คิดว่าเราจะเปิดให้ยังจ้า เราไปพร้อมกันนะจ๊ะ สามีเปิ้ลนอนอยู่ในห้องนะคะยังไม่ตื่นเพราะว่าเข้างานดึกค่ะ ปกตินางตื่นตีสามตีสี่ เอาออกกำลังกายให้คุณผู้ชมดูหน่อยสิคะออกยังไงคะ <laughs> นี่ค่ะเครื่องออกกำลังกายเขานะคะ
เหมียว รองเท้า
จ้ารองเท้าเหมียว อุ้ยยะ เพื่อความฟิตนะคะข้างนอกมันหนาวมากเลยค่ะตอนนี้-1 องศานะคะต้องสู้ๆนะคะเฮ้ย ยะ โอ้แข็งแรงมากนะคะ
เหมียว
อารมณ์ดีไหมคะตื่นมาออกกำลังกายกินจิบน้ำมะนาวน้ำผึ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เลยเป็นเด็กอารมณ์ดีนะคะ โอ้ โอ้ระวังเหนื่อยนะอย่าออกเยอะนะคะ <laughs> เดี๋ยวจะไม่มีแรงไปเรียนนะคะ <laughs> ไปค่ะทุกคน
ไปกินน้ำมะนาว
มาค่ะทุกคน สภาพแต่งตัวไปทำงานเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวกำลังทำผมให้เคสอยู่ค่ะ โอ้ดูข้างหลังของเปิ้ล มาค่ะกินข้าวกันค่ะทุกคนเสร็จแล้วค่ะ <laughs> เคสก็เปิ้ลตัก ตอนนี้นะคะเวลา 7 โมงตรงแล้วนะคะเปิ้ลตักข้าวราดกับปลาแล้วก็แกะเนื้อปลาให้เลยนะคะเพราะว่า จะได้ไม่ต้องมาแกะอีก แล้วก็เอาน้ำซุปราดกินข้าวได้เลยลูก
เย้
ช่วงเช้าๆก็จะกินแบบรีบๆของเปิ้ลก็ซุป1ถ้วยอย่างนี้นะคะ ของเคสก็ตักให้ในจานแล้วอร่อยไหมคะ
โอ้ยก็มาร้องค่ะ
<laughs> อร่อยแต่มันร้อนเปิ้ลก็จะเพิ่มของเปิ้ลจะเพิ่มเป็นพริกป่นมะนาวบีบมะนาวน้ำปลาลงไปอีกนิดนึงนะคะของเคสก็จะใสๆหน่อย ต้มยำปลาปลาที่นี่เนื้อหวานอร่อยดีอยู่เหมือนกันนะคะถ้าใครที่อยู่เยอรมันนะคะก็จะเป็นปลาสดๆที่เขาก็จะ ขายอยู่ในตู้อะค่ะขายพวกคู่กับหอยพวกหอยแมลงภู่พวกอะไรแถวๆนั้นนะคะ
หอยแมลงภู่
มีแรงค่ะ ซดน้ำซุปร้อนๆแบบนี้ ของเปิ้ลข้าวก็จะประมาณโอ้ยมองไม่เห็นเนี่ยล้นจานขึ้นมาอย่างนี้นะคะเพราะใช้แรงงานนะคะตอนเช้า เปิดหัวอย่างเงี้ยลูก
ไม่เคยส่งมาค่ะ
ใช่ค่ะ
ดอกไม้ หรือว่าใบไม้
สามีเปิ้ลก็นอนเล่นอยู่กับแมวอยู่นะคะ เพราะว่าเข้างานบ่ายสองพวกเปิ้ลก็กินตอนเช้าแบบนี้ทุกวันค่ะ
ทุกวัน
เมื่อวานเคสไม่ได้ไปโรงเรียนเพราะว่าเจ็บคอนะคะ เหมือนที่เปิ้ลบอกนะคะไม่ยอมกินน้ำทั้งวันเลยนะคะแล้วก็เลยเจ็บคอ
แต่ที่โรงอาหารเขามีน้ำให้นี่
ใช่ แต่หนูไม่ยอมกินน้ำที่หม่าม้าห่อให้เลยอ่ะ โอ้เนื้อปลาหวานมากเลยค่ะ กินกับข้าวตอนเช้าเนี่ยแหละโหสุดๆแล้ว <laughs> ไม่ว่าจะอยู่ประเทศไหนเราก็ต้องกินของ ที่เราเคยกินนะคะ
เหรอ
อือฮึจ้ะ อือฮึ
อยากกินน้ำอะค่ะ
เอาน้ำลูกนะ
ล้างแก้วกัน
อือฮึ นี่น้ำหนูอยู่นี่นี่น้ำอุ่นเนี่ย มาน้ำอุ่นฮะ
ว่าต้องต้มน้ำตั้งแต่เมื่อไหร่อะคะ
ต้มน้ำเมื่อเช้าค่ะ เอากินเลยค่ะน้ำอุ่น
เมื่อเช้า มันร้อนมากเกินไปเหรอ
ไม่ร้อนอันนี้อุ่นแล้วต้มนานแล้ว
อามา มันเต็มถึงนี่หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
มันก็จะดื่มได้อยู่
อือฮึ
เพราะมันร้อน
โอ้ยมาต้องรีบค่ะตอนเช้านี่เปิ้ลรีบกินอย่างเดียวเลยนะคะปัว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 
เดี๋ยวปิดไว้ก่อนรอให้มันไอ้นี่กันค่ะ
อือฮึ มันเดินไปปิดให้มาเลยได้ไหมคะปิดวิดีโอ เดี๋ยวไปเจอกันใน part เดินไปส่งเคสนะคะก็คือเสร็จแล้วแต่งตัวแล้วก็เดี๋ยวเดินไปส่งเคสแล้วเปิ้ลก็จะไปยืนรอเพื่อนเปิ้ลนะคะ ไปกันค่ะ
บ๊ายบาย
กินข้าวก่อนค่ะทุกคน
ค่ะบ๊ายบาย
ต้องรีบแล้วค่ะ
ของข้าวหนู
<laughs> จ้ามาเห็นแล้วไปค่ะทุกคนไปโรงเรียนแล้วค่ะอุ้ยเดี๋ยวลากถังขยะมาเก็บก่อนลูก เอามาเอาถังขยะมาแป๊บนึง เด็กน้อยยืน bye bye รถใหญ่นะคะเมื่อกี้ นี่ค่ะถังขยะต้องเอามาเก็บตอนเช้านะคะ แม่เห็นแม่คงดีใจ <laughs> เมื่อวานเปิ้ลเป็นคนเอาถังขยะไป เอาถังขยะไปไว้ข้างนอกเองแล้วก็วันนี้เก็บเองนะคะ ไม่เคยทำได้เลยเป็นวันแรก นะคะเคสยืนรอแล้วค่ะนี่ 7:20แล้วนะคะ 25แล้วค่ะยัง มืดอยู่เลยค่ะ ไปโรงเรียนกันแบบนี้นะคะ ไปเพื่อนๆมาแล้ว ดูชุดของน้องซิวันนี้ใส่ชุดแบบไหนหนาวสุดๆไปเลยค่ะ
แล้ว
ไปค่ะเดี๋ยวมนุษย์จะมา ดูค่ะ ก็จะมีผู้ชายนะคะอันนี้เพื่อนบ้านเปิ้ลนะคะยืนรอ
เพื่อนบ้านกู
กดไฟแดงให้กับเด็กๆนะคะไปแล้ว
เพื่อนบ้าน
ใช่ อย่าลืมบ๊ายบายด้วยนะคะ โอ้เดี๋ยวเขาจัดต้นคริสต์มาสแล้วค่ะ
ใช่
<laughs> น่ารัก สวัสดีคุณลุงหรือยังนี่ค่ะเขาก็จะมีกฎให้เด็กแบบนี้นะคะทุกคน ไป <laughs> Tschüss Tschüss Tschüss
นี่คือ มากันเยอะ
ใช่ ก็ต้องทักทายตอนเช้าก่อนแล้วค่อยไปโรงเรียนไปรีบไปกับเพื่อนไปบ๊ายบายค่ะ
ถ้ามาไม่เดินไปส่งที
บ๊ายบาย อ๋อส่งถึงตรงนี้พอโอ้ดูต้นคริสต์มาสเขาค่ะทุกคนไปค่ะบ๊ายบายเพื่อนไปแล้วเร็วๆเดี๋ยวไปเจอคนแปลกหน้าไปตามไป ไปค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเปิ้ลยืนรอเพื่อนแป๊บหนึ่งค่ะเนี่ยค่ะมายืนรอเพื่อนเปิ้ลตรงนี้นะคะ มาแล้วค่ะ โอ้ถังขยะอะไรมาจอดขวางทางคนเนาะ ตรงเวลาเป๊ะเป๊ะ สวัสดีชาวไทยหน่อย เอ้ยไม่สวยอะ ทุกคนค่ะ ไปทำงานกันค่ะทุกคน
สว่างเลย รถเยอะโจน ขยะที่เขาเสิร์ฟมาบัง
รถอย่างเยอะเลยค่ะ มือฉมังในการขับรถ
เออฉมังนั่นแหละ เห็นภาพเมื่อวานแล้วแบบ พูดไม่ออก ฝรั่งไม่เชื่อเขา
<laughs> ไปแล้ว
โจ๊กหรือเปล่าว่างั้น
อ๋อ
โจ๊กบ้า
เมื่อวานเขาไปหัดขับรถมาค่ะทุกคนไปเรียนขับรถกับคุณครูค่ะไม่ได้หัดเรียนขับรถค่ะ มาอยู่ที่นี่ต้องเรียนเหมือนเริ่มต้นชีวิตใหม่
เออแล้วก็เหมือนแบบเหมือน robot อะที่แบบต้องขับตามที่เขาบอก
<laughs> เขามีแผนให้เราแล้วเนาะว่าเราต้องทำแบบไหนอะไรเงี้ย
เออแล้วยากมากเพื่อนสำหรับเขาอะ
โอ้ย
ยากแบบยากจริงอะ
เพื่อนยังยากค่ะแล้วเพื่อนเรา
ขลาว่าคุณไม่ต้องมาโจ๊กฉันไม่ได้โจ๊ก
สามีนางบอกว่า อะไรนะมาหลอกเล่นอะไรเงี้ยตลกหรือเปล่า
เออมาหลอกเล่นว่ามันยากจริงๆหรออะไรเงี้ยบอกเออมันยากจริงสิวะจะมาหลอกเล่นทำไมเรื่องขับรถ ไม่ได้ขับไปไหนขับแค่แถวนี้นะเปิ้ลเมื่อวานอะแค่ตรงนี้นะ
อ๋อ ขับแค่แถวนี้ก็ยังเนาะถ้าเข้าในเมืองก็ตา
ขับซูมือ
ย
<laughs> ยังไม่เคยมีปัญหาเมื่อวานดูอยู่แถวนี้เราขับไปนู่นแล้วก็ย้อนกลับมาแถวเนี้ยแค่เนี้ย
<laughs>
ยากจน
โอ้
ยากจน
ความในใจเลยค่ะ
ไม่ว่า ตาย
นี่เขาขับรถมาไม่รู้กี่สิบปีแล้ว โอ้ แล้วเปิ้ลเนี่ย โอเคค่ะเดี๋ยวไปที่ทำงานกันค่ะทุกคน
โหทำไมวันนี้เย็นจังวะ
ถึงที่ทำงานแล้วค่ะทุกคน1 องศามั้งตอนเนี้ย
เหรอ แต่ดีนะไม่มีหิมะ
7:30 แล้วค่ะนี่7 โมงกว่าแล้วนี่ยังมืดอยู่เลย
เขาส่องรถแล้วเขาออกมาเขาว่าเอ้ยรถไม่มีหิมะวันนี้ไม่ต้องออกไปเร็ว
นี่จะเป็นที่จอดรถของพนักงานนะคะข้างในอีกค่ะแล้วก็ที่จอดจักรยาน โอเคค่ะเดี๋ยวนี้